สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กับคุณครูไอซ์
และคุณครูปุ๋ย
กับหน่วยการเรียนรู้
โลกของแมลง
ตอนที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องอาหารของแมลง ประโยชน์และโทษของแมลง แล้วก็การป้องกันตัวเองจากแมลงที่มีพิษนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
ไปเรียนกันเลยค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าแมลงเนี่ยเขารับประทานอะไรเป็นอาหาร รับประทานอะไรเป็นอาหารคะครูปุ๋ย
ก็จะรับประทานอาหารทั้งหมด 3 อย่างนะคะ1นะคะก็คือใบไม้นะคะ หรือว่าพืชค่ะ2นะคะก็จะเป็นเกสรของดอกไม้ค่ะ และ3นะคะก็คือแมลงที่มีขนาดเล็กกว่าตัวเองค่ะ ค่ะ แล้วประโยชน์ของแมลงมีอะไรบ้างคะครูไอซ์
แมลงนะคะก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ เช่น การที่เราได้กินน้ำผึ้งจากคุณผึ้งหรือว่าไข่มดแดงจากรังมดแดงนะคะ แล้วก็แมลงบางชนิดนะคะ สามารถนำมาทอดทานได้ด้วยค่ะเด็กๆ เช่น ดักแด้ตั๊กแตนจิ้งหรีดนั่นเองค่ะ ส่วนแมลงนะคะยังจะช่วยให้ต้นไม้เรานะคะ เจริญเติบโตได้อีกค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนผสมเกสรให้ดอกไม้ ให้เจริญเติบโตมีดอกไม้ที่สวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วแมลงมีโทษบ้างไหมล่ะคะครูปุ๋ย
ค่ะ แมลงที่เด็กๆรู้จักนะคะ ก็มีโทษเหมือนกันค่ะครูไอซ์อย่างผึ้งต่อแตนนะคะ ก็มีพิษนะคะ เราไม่ควรเข้าไปเข้าใกล้ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ยังจะทำลายพืชบางชนิดด้วยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะ แมลงบางชนิดเช่นมดหนอนนะคะ ก็จะเป็นศัตรูพืชค่ะ
วิธีการดูแลป้องกันตนเองจากแมลงมีพิษ
โอ้ดูสิครูไอซ์มีผึ้งเยอะจังเลยค่ะ
ครูปุ๋ยอย่าเข้าไปใกล้ผึ้งนะคะ เพราะว่าผึ้งเนี่ยอาจจะต่อยเราได้ค่ะผึ้งนะคะเป็นแมลงที่มีพิษค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราโดนแมลงต่อยที่มีพิษนะคะ เราก็ควรบอกผู้ปกครองแล้วก็รีบไปหาหมอนั่นเองค่ะ การป้องกันตัวเองจากแมลงที่มีพิษนะคะ ก็คือไม่เข้าไปใกล้แมลงที่มีพิษนั่นเองค่ะ เพราะเราอาจจะโดนต่อยได้ ไม่จับแล้วก็ไม่เล่นกับแมลงที่มีพิษค่ะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะครูไอซ์กับครูปุ๋ยก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากเล่นแล้ว เราไปเล่นกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
เกมในวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องเลือกตอบภาพที่ถูกต้องให้สอดคล้องกับคำถามของครูไอซ์ค่ะ ภาพใดคือแมลงมีพิษ ภาพแรกนะคะก็คือผีเสื้อ ภาพที่2แมลงปอ และภาพที่3ผึ้งนั่นเองค่ะ ภาพไหนกันน้าที่เป็นแมลงที่มีพิษ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แมลงที่มีพิษก็คือผึ้งนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ ข้อใดคือการป้องกันตนเองจากแมลงที่มีพิษ ภาพแรกนะคะก็คือการที่เราไปจับผึ้ง ภาพที่2นะคะก็คือการที่เราไม่อยู่ใกล้ผึ้ง วิ่งหนีผึ้ง และภาพที่3นะคะก็คือไปอยู่ใกล้ๆรังผึ้งค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนกันน้าที่เราควรทำเพื่อเป็นการป้องกันตนเองจากแมลงที่มีพิษอย่างผึ้งคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สิ่งที่เราควรทำก็คือไม่อยู่ใกล้ผึ้ง เกมของเราไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เด็กๆก็ตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมล่ะคะ เก่งมากๆเลย
สำหรับกิจกรรมวันนี้จะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ สำหรับการทำใบงานในหน่วยโลกของแมลงนี้นะคะ อย่างแรกเด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ของตัวเองค่ะ วันนี้นะคะ ครูปุ๋ยจะให้เด็กๆระบายสีผ้าผีเสื้อ แล้วก็เขียนตามรอยปะ แล้วนำมาตัดนะคะ แล้วก็แปะลงช่องว่างได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นรูปผีเสื้อค่ะ นำมาระบายสีนะคะ ให้สวยงาม จากนั้นเราก็จะมาตัดค่ะ ตัดตามรูปเลยนะคะ พอตัดเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็จะมาพับกันนะคะ ทำให้เป็นตัวผีเสื้อนะคะ โดยรอยพับนะคะ ข้างหลังค่ะ จะมีทั้งหมด 3 ช่องนะคะ เด็กๆ แบบนี้เลยนะคะ พอเราคลี่ออกมานะคะ ก็จะเป็นดังภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำรูปนะคะ มาติดกับกระดาษใบงานกันเลยค่ะ โดยการทากาวนะคะ เด็กๆ ติดลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลงานของเรา และสุดท้ายของการทำใบงานนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมประเมินตัวเองด้วยค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับหน่วยโลกของแมลง วันนี้เด็กๆสนุกไหมคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ คุณครูไอซ์และคุณครูปุ๋ยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ